โอ้ยยอยสำหรับใครที่ติดตามข่าวบันเทิงไทยแล้วคงรู้สึกตื่นเต้นไปกับเรื่องใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนานาไหนๆก็เปิดใจยอมรับเองแล้วว่าเธอก็คือตัวหนอที่ถูกพูดถึงในข่าวหนักๆเรื่องการเบี้ยวหนี้เพื่อนๆในแก๊งกว่า สี่ร้อย ล้านบาทเลยนะซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ใช่แค่ข่าวลือธรรมดาแต่ยังดึงดูดความสนใจจากทุกฝ่ายเพราะมันเกี่ยวข้องกับแก๊งนางฟ้าที่หลายคนยังคงจับตามองอยู่แก๊งนี้เป็นกลุ่มเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงที่มักจะทำกิจกรรมร่วมกันเช่นแสดงคอนเสิร์ตหรือโปรเจกต์ต่างๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกับเพื่อนกลุ่มใหญ่ หน้าที่สนับสนุนกันและกันในชีวิตการทำงานแต่คราวนี้กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะข่าวหนี้สิน ที่ดังกล่าวแต่ที่นี่ก็มีจุดที่หลายคนอาจไม่รู้หรอกนะเธอพูดด้วยเสียงสั่นในคลิปวิดีโอที่โพสต์ลงสตอรี่อินสตาแกรมของตัวเอง โดยล่าสุดนานาได้ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าใช่ค่ะหนอก็คือนานาเองและเธอย้ำว่าอักษรย่อต่อเต่า ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยสักนิดแต่สำหรับส่วนตัวของนานาที่อาจจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องขนาดไหนนั้นเธอขอให้ทุกอย่างดำเนินไปตามกระบวนการทางกฎหมายเพราะเธอไม่สามารถพูดอะไรมากไปกว่านี้ ห่อได้ในตอนนี้นานาเพียงขอโอกาสให้ตัวเองทำงานต่อไปและรับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองขอบคุณทุกคนนะคะ และนี่ก็เป็นส่วนที่หลายคนอาจมองว่ามีความขัดแย้งกันนะครับการยอมรับครั้งนี้จะช่วยยุติกระแสวิจารณ์ที่รุนแรงได้หรือไม่แล้วความสัมพันธ์ระหว่างนานากับเพื่อนๆในแก๊งนางฟ้าจะดำเนินต่อไปอย่างไร เราต้องรอให้ทุกอย่างผ่านขั้นตอนกฎหมายก่อนแต่ที่น่าสนใจคือเพื่อนๆในแก๊งเริ่มทยอย unfollow นานาไปทีละคนบนอินสตาแกรมซึ่งอาจสะท้อนถึงความรู้สึกที่เปลี่ยนไปบางคนอาจเห็นว่าการยอมรับนี้เป็นการแสดงความรับผิดชอบแต่ก็มีอีกกลุ่มที่คิดว่ามันอาจสายเกินไปหรือยังไม่เพียงพอคิดดูสิถ้าเป็นคุณคุณจะมองเรื่องนี้อย่างไร และนี้ยังไม่หมดนะเพราะยังมีเวไทเทเนียมซึ่งดูเหมือนจะเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความล่าสุดโดยเธอเห็นนานายังยิ้มได้ในคลิปนั้นซึ่งอาจเป็นมุมมองที่แตกต่างออกไปบางคนอาจเห็นว่ามันแสดงถึงความแข็งแกร่งแต่ก็มีคนสงสัยว่าจะเป็นการปิดบังความรู้สึกจริงๆหรือเปล่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะถกเถียงกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งรู้จักเรื่องนี้เรื่องหนี้สินในวงการบันเทิงมักจะซับซ้อนเพราะเกี่ยวข้องกับสัญญางานสินเชื่อส่วนตัวและแม้กระทั่งความสัมพันธ์ส่วนตัวระหว่างเพื่อนๆเช่นในกรณีนี้ที่เป็นแก๊งเพื่อนสนิทแถมยังมีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ทุกอย่างต้องใช้เวลาในการตรวจสอบแต่สำหรับนานาการโพสต์คลิปสั้นๆนี้ก็เป็นการเปิดใจครั้งแรกที่ช่วยให้แฟนๆและสาธารณชนเห็นมุมของเธอมากขึ้นเช่นเดียวกับกรณีดาราอื่นๆ ที่เคยเผชิญปัญหาเช่นนี้การเผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียมักจะเร่งกระบวนการแต่ก็ อาจก่อให้เกิดคำถามใหม่ๆขึ้นมาได้ สุดท้ายแล้วคุณคิดอย่างไรกับการยอมรับนี้ของนานา มันเพียงพอที่จะลบภาพลบที่เกิดขึ้นหรือไม่ และความสัมพันธ์ในแก๊งนางฟ้าจะกลับมาดีได้อีกครั้งหรือเปล่ามีใครเห็นว่าการดำเนินเรื่องผ่านกฎหมายเป็นทางที่ดีที่สุดหรืออาจมีมุมมองอื่นที่คิดว่าจะควรจัดการแบบไม่เป็นทางการมากกว่านี้ แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเราอยากได้ความคิดเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อปูทางให้การสนทนาที่มีประโยชน์